หยุดเล่นเกมผีบ้าเดี๋ยวนี้ เอาแผ่นนี้ขึ้นมา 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 เอาแผ่นนี้ขึ้นมานะครับ ปกติแล้ว ปกติแล้ว present simple tense เหตุการณ์ปัจจุบัน present simple tense เหตุการณ์ปัจจุบัน present simple tense เหตุการณ์ปัจจุบัน he she it ประธานหนึ่งจำนวนกริยาเติม s e s i e s he she it หนึ่งจำนวนกริยาเติม s e s I E S he she it หนึ่งจำนวนกริยาเติม s e s I E S นอกนั้นไม่ต้องเติม นอกนั้นไม่ต้องเติม นอกนั้นไม่ต้องเติมคำสั่ง choose the correct answer เลือกคำตอบที่ถูกต้อง เขาบอกว่า correct answer คำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งวงกลม Andy A N D Y Andy วงกลม ข้อที่หนึ่งวงกลม Andy เอาหาปากกามาคุณมังกร
ปากกามันไม่ติดอะครู
ก็ไปหาสิยืมคนอื่น ยืมครูเอื้องยืมอะไรก็ได้
แม่ผมเอา
เออ
อ๋อเจ้า
อะไร
เราก็ดูดีแม่ก็บอก
ได้เลย
อ่าไอวิทย์เร็วๆหน่อยได้ไหมทำผีบ้าอะไรอยู่ อย่าเรื่องมากนะนะ คนตั้งใจสอนไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยอารมณ์เสียนะ
อะไร
ปากกาอยู่ไหน เร็วๆไอวิทย์เร็วๆได้ไหม เร็วๆนี่เดี๋ยวพัดปล่อยให้เขาออกเลยนะ เร็ว
เขาดังเรื่องวัน
ๆไอวิทย์จะเข้าไม่เข้า
เข้าน้ำสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่านักเรียนลองทำแบบฝึกหัดไปก่อนไป เดี๋ยวรอมัน
วันด้วย
ปาวาน
อะไร
สี่นาทีคืนมูลทิศเซิร์ฟอ้วก
ไอ้เชี่ยแม่งไม่คนโชคดีแม่งที่ขายหัวหาย ไอ้ห่าวันนี้วันเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ อันนี้คืออะไรเหรอ มึงทำเป็นเปล่า
เออกูยังไม่เป็นเลย
อันนี้คืออะไรเหรอคนเดียวใช่ไหม
วันเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรโชคดี
ไอ้ปาวาน
นะ ว่า
ฟังไปกินน้
ไอ้คิวช่วยกูด้วยกูมองไม่เห็น
ตาบอด
เอาได้
แจ็คบอกว่า
ควาย
ำ อะไร
โคตรโชคดี
ไอ้ปาวานมึงจะเข้าเซิร์ฟกูเนี่ย
เออกูป้องเลยวะ
เซิร์ฟนี้ก็
ปาวาน
เอาไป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 
กลายเป็นมูลลิสเหมือนกัน
อีกสี่นาทีคืนมูลชีส
ปลาวานผมมันเกลือ
สี่นาที
เซิร์ฟกูอะ
ไอ้กี่นาทีโมลีมาดูขึ้นนาที
บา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 
แล้ว
อันนี้คืออะไรเติมแฮชแฮชแฮชคืออะไร
อ๋อโบโตโต แล้วกูอีกสามนาทีบูลิสอ่ะ
ฮะมึงเข้าตามกูเหรอ
จำได้ปะบอกนะ
อันนี้ตัวเดียว
ฮะ
อันนี้สองตัว
ตรงนี้บอกนะครับผม
เออกูขนาดอยู่บูลิสเดิมมึง
อ๋อ
เก่งจังเลย
เดี๋ยวบอกให้นะ
เรื่องนี้
ของกูอีกสองนาที
สองนาทีเหมือนกัน
เอา
สองนาทีเหมือนกัน
โอ้กู
แล้วมันทำไม
อ้าวนักเรียนดูนะครับนะข้อที่หนึ่งแอนดี้ชื่อคนหนึ่งชื่อเอ็กเคลแอนดี้ชื่อคนหนึ่งชื่อมึงหยุดเลยดิ
อะไรครู
เดี๋ยวมันหลังมือเลยนี่
กูมันขึ้นเองอะ
ทำไมไม่ตั้งใจเรียน
ไม่รู้
มึงอยากโง่ไหม
ไม่
นายลองตั้งใจเรียนดิ
ก็มันขึ้นเองอะครูเชื่อไหมดูนะดูนะ
ไม้อยู่ไหนฉันโมโหแล้วนะ
ตอบได้
อ้าว ไปไหนอีเคลแอนดี้ชื่อคนหนึ่งชื่อลีฟเลือกเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง
หนึ่งครับ
ผิดแอนดี้ชื่อคนหนึ่งชื่อลีฟต้องเติม S เลือกเบอร์สองเลือกเบอร์สองเลือกเบอร์สองอ่านและแปลพร้อมกันนะแอนดี้ lives
แอนดี้
แอนดี้
in Toronto
เอ็นโซลัน
in Toronto
แอนดี้อยู่ในโตรันโต
แอนดี้
ดี้อยู่ในโตรอนโต
แอนดี้ lives
แอนดี้
แอนดี้ live
in Toronto
in Toronto
แอนดี้อยู่ในโตรันโต
แอนดี้อยู่ในโตรอนโต
แอนดี้ lives
แอนดี้ live
in Toronto
in Toronto
แอนดี้อยู่ในโตรันโต
แอนดี้อยู่ในโตรอนโต
หนึ่งอีคิวอ่าน
แอนดี้ live in Toronto
แปล
แอนดี้อยู่ในโตรอนโต
ครูมันร้อนจังอะ
เอก
แอนดี้ live in Toronto แอนดี้อยู่ในโตรอนโต
เอก
แอนดี้ live in Toronto แอนดี้อยู่ในโตรอนโต
ข้อที่สองวงกลม W E V ข้อที่สองวงกลมประธาน W E V อะไร
ปอครับครูข้อสองโอเค
ข้อที่สองวงกลมประธาน W E V W E V V พวกเรา V พวกเรามีหลายคน V พวกเรามีหลายคนมังกรใช้ is หรือ are
อาครับ
R ตอบเบอร์สองใช้ R ตอบเบอร์สองใช้ R ผิดแก้ด้วย ตอบเบอร์สองใช้ R สองไป We are angry with John
We are angry with John
We are angry with John
พวกเราโกรธกับจอห์น
พวกเราโกรธกับจอห์น
พวกเราโกรธกับจอห์ น
We are angry with John
We are angry With John
We are
พวกเราโกรธกับจอห์น
พวกเราโกรธกับจอห์น
We are angry with John
We are angry with John
พวกเราโกรธกับจอห์น
พวกเราโกรธกับจอห์น
มังกรอ่าน
We are angry with John พวกเราโกรธกับจอห์น
เอก
We are angry with John พวกเราโกรธกับจอห์น
เอก
We are angry with John พวกเราโกรธกับจอห์น
สามวงกลมมิสเตอร์สตีฟ มิสเตอร์สตีฟ มิสเตอร์สตีฟ มิสเตอร์สตีฟหนึ่งชื่อ teach เติม es หรือไม่เติมออมสิน
เริ่มค่ะ
เติมนะครับแล้วเลือกเบอร์สองสามเลือกเบอร์สองสามเลือกเบอร์สองสามเลือกเบอร์สองเดี๋ยวไอ้พวกเน่าๆนะปล่อยให้มันเขางอกเลยเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนอ่ะมิสเตอร์สตีฟ
มิสเตอร์สตีฟ
อ่านสิว่ามันจะได้เก่งๆมิสเตอร์สตีฟ
มิสเตอร์สตีฟ
Mister Steve
มิสเตอร์สตี ฟ
teaches us English
This is English
Teaches us English
คุณสตีฟ
คุณสตีฟ
สอนอังกฤษให้พวกเรา
สอนอังกฤษให้พวกเรา
Mr. Steve
Mister Steve
teaches us English
Teaches us English
คุณสตีฟ
คุณสตีฟ
สอนอังกฤษให้พวกเรา
สอนอังกฤษให้พวกเรา
มิสเตอร์สตีฟมังกรดูชี้สิว่ามองหน้าหาเรื่องครูทำไม
มิสเตอร์สตีฟ
เดี๋ยวถ้าเกิดมองหน้าครูทีครูยัดข้อหาเกย์ให้นะเพราะว่าครูหน้าตาหล่อ
ครูทำไม ครูทำไมหล่อล้านจังอ่ะ
เป็นเปล่า
ไม่เป็น
เป็น
ตะวันเป็น
อะไรวะ
เป็นคนดี
ปอจะด่าว่า
ฮะ
กูรู้กูรู้
เดี๋ยว
ถามว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครหนาว
ไม่
ไม่มี
เสียสละให้วิทย์หน่อยกันเพราะว่าวิทย์เขาเป็นสุภาพสตรี
ครูเอาสิบเจ็ดครับโบบ้านผมบ้านผมยังเอาสิบเจ็ดเลยอะ
โอ้
ยี่สิบเจ็ดนะ
เจ็ด
นี่
บ้านคนละสาม
ยี่ห้า
นี่พวกเราในห้องเห็นว่าเธอเป็นสุภาพสตรีนะ
คนดิ
พวกเราอุตส่าห์เสียสละให้นะ
เอา ครูไม่ต้องมั่ว
เออ สุภาพสตรีที่อ่อนโยน
อ๋อ
อ่ะทำอะไร เดี๋ยวโดนนะ เอาล่ะข้อที่สามนะออมสินอ่านสิลูก
Mister Steve
ดั งๆค่ะ
Mister Steve teaches us English
แปล
คุณสตีฟสอนอังกฤษให้พวกเรา
เอก
Mister Steve teaches us English
แปล
คุณสตีฟสอนอังกฤษให้พวกเรา
เอก
Mister Steve teaches us English
teaches
Teaches
อ่านได้สามแบบ teaches teacher teachers เลือกเอาเอาใหม่
Mister Steve teaches us English คุณสตีฟสอนอังกฤษให้พวกเรา
บอกให้ดูชีตยังจะมองหน้าครูอีก ไอ้มังกรนี่มันเป็นเกย์เปล่าวะ ชอบมองหน้าคนหล่อๆอย่างครูเนี่ย อ้าว ข้อที่สี่วงกลมแจ็ค J A C K แจ็ค J A C K แจ็ค
ไอ้แจ็ค
J A C K แจ็คไอ้แจ็คชื่อคนหนึ่งชื่อไลท์ต้องเติม
แจ็คที่พอ
S หรือไม่เติมปริง
ติมค่ะ
เติมตอบเบอร์สองสี่ตอบเบอร์สองสี่ตอบเบอร์สองอ่านพร้อมกันไป Jack likes to eat vegetables
Jack likes to eat vegetable
แจ็คชอบกินผัก
แจ็คชอบกินผัก
Jack likes to eat vegetables
Jack likes to eat vegetable
แจ็คชอบกินผัก
แจ็คชอบกินผัก
Jack likes to eat vegetables
Jack likes to eat vegetable
แจ็คชอบกินผัก
แจ็คชอบกินผัก
ปริง
Jack likes to eat vegetables แจ็คชอบกินผัก
เอก
Jack likes to eat vegetables
คุณทำไมถึงแจ็ค
แจ็คชอบกินผัก
มึงหุบปากแล้วตั้งใจเรียน เอก
Jack likes to eat vegetables แจ็คชอบกินผัก
ต่อไปข้อที่ 5 วงกลม sun S U N sun พระอาทิตย์ไม่เติม S มีหนึ่งดวง S U N sun พระอาทิตย์ไม่เติม S มีหนึ่งดวง ข้อที่ 5 S U N sun พระอาทิตย์ไม่เติม S มีหนึ่งดวง เบลล่า sun ไม่เติม S คำว่า like ต้องเติมหรือไม่เติม เติมหรือไม่เติม เติมหรือไม่เติม
ครูเมื่อกี้ครูบอกว่าพระอาทิตย์เป็นหนึ่งแล้วผมผมตอบหนึ่ง
เติมหรือไม่เติม
เติม
เก่งมากตอบเบอร์สองกาไปห้าตอบเบอร์สองห้าตอบเบอร์สองห้าตอบเบอร์สองห้าอ่านพร้อมกันทุกคน The sun rises
Sun rises
from the east
from the east
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
The sun rises
The sun rises
from the east
from the east
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
The sun rises
The sun rises
from the east
from the east
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
พระอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันออก
เบลล่าอ่าน
The sun
rises from the east
from the east พระอาทิตย์ขึ้นจาก
ดู
ตะวันออก
เอก
The sun rise from
rises
rise from
rises
อะไร
ไม้อยู่ไหนฟาดสักทีสิ
กูนี่กูกู
The sun rises from the east
The sun rises
โยม
from the east พระอาทิตย์ขึ้นตะวันออก
เอก
The sun rises from the east
The east
The east The ไอพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออก
อ่าข้อที่ 6 นะครับนะ boy เด็กผู้ชายเติม s วงกลม s ตรง boy เด็กผู้ชาย B O Y S วงกลม S ตรง boy เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายหลายคน B O Y S วงกลม S ตรง boy เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายมีหลายคน B O Y S วงกลม S ตรง boy เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายมีหลายคน boy เติม S ปาวาน go ต้องเติม es หรือไม่เติม
ครูผมไม่ใช่เหรอ
เติมมาไม่เติม
เติม
ไม่เติมเลือกเบอร์หนึ่งหกเลือกเบอร์หนึ่งหกเลือกเบอร์หนึ่งเนอะหกเลือกเบอร์หนึ่งข้อที่หกให้หกปาก ดูโจทย์ตาม The boys go The boys go to school every day
The boys go to every day
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
The boys go to school every day
The boys go to school every day
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
The boys go to school every day
The boys go to the every day
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
ต่อไปข้อที่เจ็ดวงกลมประธาน they T H E Y they พวกเขา
อาคียังไม่อ่าน
เออเอออ่านสีดีมาก อันนี้แสดงว่าเป็นเด็กสมาธิดีน่ารักนะอ่าพาคินอ่านโลก
The the boy
The boys go to school every day
Boy
ชีวิต the boy
to every day
The boy
มึงจะกวนมันทำไมมันยิ่งอ่านไม่ได้อยู่
ไม่ผมจะมาบอกเขาว่า the boy
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
เอก
อืมเก่งมาก
The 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 boy go to school every day เด็กเด็กชายไปโรงเรียน
บอกให้ดูกระดาษจะมองหน้าข้าทำหอกทำไม เกตัวพ่อเหรอ
The boy go to
มีแต่เด็กเพี้ยนๆว่าเด็กผู้ชาย
คุณแล้วใครเกณฑ์ตัวแม่
เองไง
ไปโรง
อ้าว
เด็กผู้ชายไปโรงเรียนทุกวัน
เออต่อไปข้อที่เจ็ดวงกลม they T H E Y they พวกเขาข้อที่เจ็ดวงกลม T H E Y they พวกเขา T H E Y they พวกเขาหยก they พวกเขาเลือกหนึ่งหรือสองสอง have they พวกเขาเลือกสอง have they พวกเขาเลือกสอง have เจ็ดไป they have a lot of work to do
They had a lot of work to do
พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
They have a lot of work to do
They had a lot of work to do
พวกเขามีงานมากมายที่ต้องท
พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
ำ They have a lot of work to do
They have a lot of work to do
พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
พวกเขามีงานมากมายที่ต้อง
ยกจะเหม่อทำไม อ่านเลย
They have a lot of work to do พวกเขามีงานพวกเขามีงานทุกวัน
มีงานมากมายที่ต้องท
มีงานมากมายที่ต้องทำ
ำเอก
They have a lot of work to do พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
เอก
They have a lot of work to do พวกเขามีงานมากมายที่ต้องทำ
หยกปีนี้ป .5 หรือป .6
ปหกครับ
ป .6 ไม่น่าละเสียงมันเริ่มแตกละเด็กผู้ชายนะ ฟัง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 อ่าเพื่อนครูนะครับป .6 เด็กผู้ชายไม่ต้องตกใจฟังนะเน่ฟังเด็กผู้ชายไม่ต้องปกตกใจ ถ้าเกิดเสียงเริ่มแตก แล้วก็หน้าอกเริ่มขยายมันจะขยายเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเหมือนโมกุลแต่ไม่ใช่แบบเป็นยวงแบบเด็กผู้หญิงเข้าใจเปล่า เออ เข้าใจไหมไม่ต้องตกใจนะ ไอ้นี่ฟังฟังไอ้นี่เด็ดสุด มันจะมีขนรักแร้ไม่ต้องไปถอนออกเข้าใจเปล่า เพราะเพื่อนครูตกใจโกนออกหมดเลย เออนึกว่าตัวเองผิดปกติเข้าใจไหมครับ มันเป็นธรรมชาตินะ
โอ้ กูจะเอาหวีมาหวีผมเหรอ
เอามาฟาดแกไง ไม่ตั้งใจอ่ะ มันเป็นธรรมชาติของเด็กผู้ชายฮอร์โมนเพศชายนะเสียงมันจะแตกเข้าใจเปล่า
แต่ว่ามันจะมีอะไรขึ้นมาไม่รู้ตรงนั้น
กระเดือกลูกกระเดือกเออ
อืมใช่
มันจะแสดงมันมันอ่า เพราะว่าอ่าเพราะว่าถ้าเกิดอ่าตามหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าเกิดมหนึ่งถึงมสองเนี่ยสามารถทำให้ผู้หญิงตั้งท้องได้แล้ว
ปหกยังได้เลยครูสิบสองขึ้นไปเขาบอกครูเขาบอกว่าสิบสองขึ้นไป
ครูที่ไหน
ครูที่โรงเรียน
หรอ เออใช่ใช่ใช่
ใช่ ถ้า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 ผู้ชายฉี่
หยุด
ฉี่แตก
นี่อังกฤษไม่ใช่เพศศึกษาหยุด
ครูบอกว่าถ้าฉี่แตก
หยุด
ถ้าฉี่แตก
ต่อไปข้อที่ 8 วงกลม mother mother แม่หนึ่งคน M O T H E R mother แม่หนึ่งคน M O T H E R แม่ mother แม่หนึ่งคน mother แม่หนึ่งคน mother ไม่เติม s คำว่า like เติม s ไหมเกช
เติมครับ
เติมเลือกเบอร์สองเลือกเบอร์สองเลือกเบอร์สองข้อที่ 8 ไป mother like this dress very much
Mother like this dress very much.
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
Mother likes this dress very much
Mother like this dress very much.
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
Mother likes this dress very much
Mother like this dress very much.
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
แม่ชอบกระโปรงตัวนี้มาก
ต่อไปข้อที่อ่ะกิชอ่าน
Mother like
มันชอบกระโปรง
this dress
This dress
this dress very much แม่ชอบกระโปรงนี้มาก
เอก
Mother like the
This dress
this dress this dress
This dress very much
this dress very much
แปล
แม่ชอบกระโปรงนี้มาก
ตัวนี้มากอีก
Mother like this dress
This dress
this dress Very much แม่ชอบกระโปรงนี้มาก
ต่อไปข้อที่ 9 วงกลม A N D and ข้อที่ 9 วงกลม A N D and ข้อที่ 9 วงกลม A N D and สองประธาน John and his sister John และพี่สาวของเขา John and his sister John และพี่สาวของเขา John and his sister John และพี่สาวของเขาคำว่า eat เติม s หรือไม่เติม เติมหรือไม่เติม
เติม
ไม่เติมสองประธานเติมทางฮอกทำไม ตอบผิดไม่ว่าดีแล้วที่ตอบตอบเบอร์หนึ่งเก้าตอบเบอร์หนึ่งเก้าตอบเบอร์หนึ่งนี่ฟังซิเก้าอ่านพร้อมกัน John and his sister
John and his sister
eat lunch
Eat lunch
in his school
In his school.
จอห์นและพี่สาวของเขา
จอห์นและพี่สาวของเขา
กินอาหารกลางวันในโรงเรียน
กินอาหารกลางวันในโรงเรียน
John and his sister
John and his sister
eat lunch
Eat lunch
in school every day
In school every day
จอห์นและพี่สาวของเขา
จอห์นและพี่สาวของเขา
กินอาหารกลางวันในโรงเรียน
กินอาหารกลางวันในโรงเรียน
John and his sister
John and his sister
eat lunch
Eat lunch
in school
In school
นี่ดินสอผีบ้าใครเนี่ย เบลล่านี่
ครู eat lunch เลยนะ
Eat lunch in school
Eat lunch in school.
M R every day
Every day
จอห์นและพี่สาวของเขา
จอห์นและพี่สาวของเขา
กินอาหารกลางวันในโรงเรียนทุกวัน
กินอาหารกลางวันในโรงเรียนทุกวัน
ต่อไปหมิงคัง
เอ่อ John and his sister เอ่อ eat eat lunch in school every day
แปล
เออเออ
จอห์นและพี่สาวของเขา
จอห์นและพี่สาวของเขากินอาหารเช้าทุกวัน
lunch อาหารกลางวัน
ร้านกินอาหารกลางวันทุกวัน
ในโรงเรียนทุกวัน
ในโรงเรียนทุกวัน
เอาใหม่
เอ่อ John and his sister eat lunch in school every day
แปล
จอห์นและเอ่ออะไรวะ
พี่
sister
และพี่สาวของเขา
พี่สาวของเขากินอาหารกลางวันทุกทุกๆวัน
ในโรงเรียนทุกวัน
ในโรงเรียนทุกวัน
อ่านใหม่
John and his sister eat lunch in school every day
แปล
จอห์นและพี่สาวของเขากินอาหารเอ้ยเอ้ยกินเอ้ยกินอาหารในโรงเรียน
กินอาหารกลางวัน
กินอาหารกลางวัน
ในโรงเรียนทุกวัน
ทุกวัน
ต่อไปข้อที่สิบวงกลม S ตรง star ดาว วงกลม S ตรง star ดาว วงกลม S ตรง star ดาวหนึ่ง star เติม S twinkle เติมหรือไม่เติม star เติม S แล้ว twinkle เติมหรือไม่เติม
ไม่เติม
ไม่เติมตอบเบอร์หนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพอดีมันมีติงหน่องเข้า
เลือกเบอร์หนึ่งเลือก
เฮ้ยเลื่อนดิ
อะไรอ่ะ
กูไม่ได้เปิดกูเปิดเองกูเปิดไม่ได้หรอก
ไปบอกแม่ว่าหนูอยาก
ลบเลื่อนนี้ไปบอกว่าเลื่อน
อย่าอย่า
อย่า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 
มึงเลื่อนนะไอ้เก่งกูไม่ได้เลื่อน
เอาโทรศัพท์มามาดิ
เอาล่ะนะจ๊ะ
จ้ะ
อ่า star เติม S twinkle ไม่ต้องเติมเลือกเบอร์หนึ่งนะลูกอ่าเสพอ่านตามครูทุกท่าน อย่ามองกันมองโจทย์ อย่ามองหน้าครู The stars
The star
twinkle
Twinkle
in the sky
in the sky
ดวงดาว
ดวงดาว
เปล่งประกายในท้องฟ้า
เป็นประกายในท้องฟ้า
The stars
The star
twinkle
Twinkle
in the sky
in the sky
ดวงดาวเปล่งประกายในท้องฟ้า
ดวงดาวเป็นประกายในท้องฟ้า
The stars
The star
twinkle
Twinkle
in the sky
in the sky
ดวงดาวเปล่งประกายในท้องฟ้า
ดวงดาวเปล่งประกายในท้องฟ้า
ดีมาก
ครูออกกำลังกายดูหน่อย.